สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ได้ไปซื้อนี่เนาะ หลังจากเลิกงานมาไปซื้อส้มตำปูปลาร้า นี่ก็ให้เขาใส่ถั่วเม็ดลงไปนำเนาะ กับเม็ดกระถิน เม็ดผักกระเฉดเนาะ ตามบ้านเรียกเนาะ นี่ก็มีมากินเคียง กินแซ่บกินนัว ก็ไปนี่ครับ เอาตูดไก่มาทอดเนาะ กับตับไก่ กับแคบหมูเนาะ ก็ไปเก็บผักสวนครัวรั้วข้างบ้านมาครับนี่ นี่ อันนี้ก็ผักกาดขาวเนาะ ผักบุ้ง นี่ก็หน่วยผักกระถิน นี่สดๆ เลย มากินแกล้มกินเคียง กินคู่กันนี่ครับ จิแซ่บนัวขนาดไหน มากินมาชิมนำกันเด้อครับ นี่ เขาว่าแซ่บหลายเด้อ ลูกค้าหลายนี่ ส้มตำร้านนี้เนาะ มาครับผม มาเทลงใส่ถ้วยใส่ชามเลยครับ ว่าสีสันจะน่าแซ่บขนาดไหน โอ้โห เยอะมากๆ โอ้โห ล้นชามเลยครับเนี่ย มาเกลี่ยเกลี่ยให้ลงชามเต็มๆ เลยครับ โอ้โห นี่ สุดยอด สีสันน่าอยู่น่ากินครับ นี่ครับผม นี่ก็จะมีปู ปูดอง โอ้โห เป็นตัวใหญ่ๆ เลยครับนี่ เคี้ยวกรุบกรุบกับกับเลยครับ โอ้โห จัดเต็ม จัดเต็ม นี่ก็จะมีนี่อีกครับนี่ กระเด้มปูครับ กระเด้มหรือว่า <laughs> นี่เนาะ กระเด้มปูเนาะ เอ้ย พุ้นน่ะ ปูดองเขาน่ะ มีมะเขือเทศ ใส่ถั่วผสมลงไปนำครับนี่ ป้า สีสันจัดจ้าน มาครับผม คำแรก มาทดสอบความแซ่บความนัวนี่ ลูกค้าเขาเยอะเนาะ ตักเต็มๆ ไปเลย คำใหญ่ๆ จัมโบ้ ใช้ช้อนส้อมนะครับ สะดวกดีครับ แจ่มๆ ครับ นี่ มา ใช้ช้อนเลยทีนี้ ตักซด ตักซด แซ่บนัวขนาดไหน ตามด้วย ตูดไก่ทอด แจ่มๆ เลยครับผม มา ตามด้วยผักนะครับ กินแกล้มกินเคียงกันนี่ รสชาติเข้ากันดีมาก แซ่บนัว แซ่บนัว มาครับผม มาตามด้วยปูดอง โอ้โห ตัวใหญ่ๆ เลยครับนี่ มา กินทั้งตัวเลย เต็มปากเต็มคำ หันหามุมก่อนครับนี่ ตัวใหญ่ อู้ เต็มช้อนนะครับ นะ ต้องแกล้มผักนำครับเนี่ย ปูดองเพิ่นนี่รสชาติจัดจ้านดีครับ แซ่บกำลังพอดีเลยครับเนี่ย เพราะว่ารสชาติเขานี่ ก็ให้เขาใส่บ่ต้องเผ็ดเยอะเนาะ เขาก็ตำตามสูตรคนเคยซื้อเนาะ ถ้าว่าอยากเผ็ดนี่ก็ไปสั่งเขาได้เนาะ เอาเผ็ดเยอะๆ เนาะ นี่ก็ตับไก่เนาะ กินแกล้มลงไปสักหน่อย ถือว่าแซ่บกำลังพอดีเลยครับนี่ แนวกินมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวไปซื้อมื้อหลังจะให้เขาตำเผ็ดๆ กว่านี้จักหน่อยเนาะ เพราะว่ารู้รสชาติเขาแล้วเนาะ ตามไปเลย กากหมู แซ่บนัวกำลังพอดี จัดเต็ม จัดเต็ม ซดช้อน นี่ เอาน้ำส้มตำนัวๆ ซัดเลย กากหมู อื้อหือ จัดจ้านสะใจ แซ่บๆ นัวๆ เลยครับ อื้อหือ ตามไปด้วยตูดไก่ ตูดไก่ทอด จัมโบ้ จัมโบ้ ซดน้ำส้มตำตามด้วยครับนี่ นี่ก็ปูดอง ใช้ได้ ใช้ได้ จัดจ้าน จัดจ้านเลยครับ มา คำเต็มๆ เหมือนเดิม ของชอบ ของแซ่บ ของมักเนาะ ตับไก่ ตับไก่ย่าง ผักสดๆ กินแกล้มกินเคียงนี่เข้ากันดีมาก โอ้ย กินเกือบหมดถ้วยเลยครับนี่ ปัด จัดจ้าน ถูกปากถูกคอเนาะ ตามที่หิวตามอยาก อันนี้ก็ นี่ ตูดไก่ทอด ตับไก่ กับแคบหมู กากหมูเนี่ยครับ กับผักสดๆ เก็บจากสวนมากินแซ่บๆ เนาะ อยากอยู่อยากกินก็ตามความหิวตามอยากบ้านเฮาแหละครับผม มากินแซ่บๆ นำกันเด้อ นี่ครับผม มีแนวกินแซ่บๆ ตามแบบชอบ ตามแบบมัก ตามแบบหิว ตามแบบอยากบ้านเฮาเนี่ยเนาะครับผม มากินแซ่บมื้อนี้ กินแซ่บกินนัวนำกัน ขอขอบคุณครับ มื้ออื่นเช้าตื่นมาจะได้มีแฮงเฮ็ดงาน หาเงินหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว ดูแลกันต่อไปเนาะครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ